รู้ไหมว่ากิจกรรมนี้เล่นว่าวเขาเล่นกันที่ไหน กิจกรรมเล่นว่าวมักถูกจัดขึ้นที่ทุ่งพระเมรุ
ครูครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสนามหลวงแล้วครับ
อ่ะ
กิจกรรมเล่นว่าวมักถูกจัดขึ้นที่ทุ่งพระเมรุ
ปรบมือให้ครู
ครูขา
เอาอะไรอีกอะ
คือหนูว่าสมุดครูแบบไม่อัปเดตหรือเปล่าคะข้อมูลของพวกหนูเป็นข้อมูลที่อัปเดตนะคะครู
ใช่ครับครู
ไม่อัปเดตค่ะ
2527อัปเดตไหม2527อัปเดตไหม
สองนะ
สองไม่ใช่เหรอครู
ไม่เป็นไรแป๊บหนึ่ง เรียนสายคุณสมพิษค่ะ
อ่ะแม่กู
คือเป็นสีรู้สึกว่าเขาดูรู้มากอะค่ะ ใช่เป็นสีรู้สึกว่าเขารู้มากแล้วก็เขายกมือแบบเบรกครูตลอด